สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำน้องครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับ พาพี่น้องเลาะซองเบิ่งเขาเบิ่งน้ำคือเก่าครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่ม ฝนตกมา ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง ลมก็แห้งฝนก็แห้ง แต่ว่าหันบ่ดน ประมาณสามสิบนาทีได้ ก็ดีกว่าบ่ตกครับพี่น้องครับ ตกมาเพราะเขาซุ่ม น้ำหง ก็มีแหน่จักหน่อยครับ แห้งดนโพดตกมาเรื่อยๆไข่อยู่ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ของวันพฤหัสที่เจ็ดเนาะ เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อครับข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ เป็น อี พี ที่สามครับประจำงวดวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องตามลุ้นกันต่อครับ คลิปนี้ก็สิมีแนวทางแอดประชาครับเขยโคราชยายแลเฮียจัดให้ เฮียจัดให้นี่หรือแนวทางของคนข้อหวยเนาะครับเนาะ แนวทางของอาจารย์บุญหลอดอาจารย์ตาผาขาวอาจารย์สินโคราช แนวทางของอาจารย์เจมส์ผู้ดำครับแอดลูกแก้ว แนวทางของอาหยงหนุ่มบลบือพรายแก้วครับ กับอีกจะ หลายสำนักเนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งข้อมูลครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ มันฟังทางนี้น้ำขึ้นไหลเถอะเนาะ <coughs> หน้ามันอยู่ต่ำกว่ากันน้ำมันอาจจะซึมลงเนาะ บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาครับ มาเริ่มกันที่ใบแรกครับพี่น้อง ใบแรกนี่เป็นแนวทางของแอดพรายแก้วครับ แอดพรายแก้วเนาะ วันไหนวิ่งบนหนึ่งกับแปดครับวิ่งล่างหากับหกกับมีสี่หนึ่งแปดหกหนึ่งแปด หกหนึ่งสี่ สองตัวกับมีหนึ่งแปดหนึ่งสี่ห้าหกห้าสองครับแนวทางของแอดพรายแก้ว ใบนี้นุ่มบลบือครับ นมบลบือเพิ่นให้มาศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้า แปดสองแปดหกแปดเจ็ดครับพี่น้องครับแนวทางของนุ่มบลบือเนาะ มาต่อกันที่แนวทางของอาหยงครับเป็นชุดสองตัวล่าง เพิ่นให้มา สามสามสามหนึ่งห้าหนึ่งห้าสาม แล้วก็แปดศูนย์ครับพี่น้องครับ ไปต่อกันที่แนวทางของแอดลูกแก้วครับพี่น้องครับ แอดลูกแก้วเนี่ยเพิ่นให้มาสองแปด สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้า สองสี่ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่สี่ครับ เพิ่นว่าแอบนอกใจเนาะแอบนอกใจห้าแปด สี่ห้าครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดลูกแก้วครับพี่น้อง ใบนี้อาจารย์เจมส์พ่อดำครับ อาจารย์เจมส์พ่อดำเนี่ยเพิ่นให้มาแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดครับพี่น้องครับ ใบนี้อาจารย์สินโคราชครับพี่น้องเพิ่นให้เด่นเจ็ดสามตัวก็มีเก้าเจ็ดแปดครับชุดเดียวเนาะชุดสามตัว ส่วนสองตัวนี่ก็มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดเก้าครับ ใบนี้อาจารย์ตาผ้าขาวครับพี่น้อง อาจารย์ตาผ้าขาว เพิ่นให้มาศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ส่วนสามตัวก็มีสี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เจ็ดครับอาจารย์ตาผ้าขาว ใบนี้อาจารย์บุญรอดครับเป็นชุดสองตัวล่างพี่น้อง เพิ่นให้เด่นหากับเจ็ดครับ ก็มีหาเจ็ด หาหนึ่งหาสี่ หาเก้าหาแปด ลากาเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าครับพี่น้องครับสองตัวล่างของอาจารย์บุญรอด ใบนี้แนวทางสองตัวล่างครับเฮียจัดให้หรือคนข้อหวยเนาะ เพิ่นให้วิ่งเจ็ดล่องเก้าครับ ก็มีเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสี่ครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทาง สองตัวล่างเฮียจัดให้ ลึกค้นข้อหวยเนาะ มาต่อกันที่แนวทางของยายแล่ครับ ยายแล่เพิ่นให้มาหาหนึ่งหาสองหาหกหาเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ห้าสองหนึ่งหกสองครับพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของยายแล่ ปิดท้ายกันที่แนวทางของเขยโคราชครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องยังอีกของแอดประชาเนาะชุดหนึ่งเนาะ แอดประชายังอีกชุดหนึ่งครับอันนี้เป็นเขยโคราช เขยโคราชเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์สอง เจ็ดสองครับเป็นชุดบน ล่างเพิ่นให้ห้าแปดพี่น้อง ส่วนกันล่างนี่เพิ่นให้ศูนย์สองเจ็ดสองครับ ปิดท้ายกันของแอดประชาพี่น้อง แอดประชานี่เพิ่นให้แปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้องครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ ถ้ามักถ้าชอบกับเบิ้งไว้ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้เด้อ ครับพี่น้องครับขอบคุณข้อมูลจากหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้อง ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับมาติดตามรับชมทั้งสองบ่าวกระโดนเนาะ ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับผมรักษาสุขภาพกันนำโอ้เมื่อนี้ตะเว้นขึ้นพี่น้อง ตะเว้นขึ้นสูงแล้ว หลังจากฝนตกมาขึ้นนี่ สวยมากกับฮ้อนคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับรักษาสุขภาพกันนำครับพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ